สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขธูปทะเบียนรถ พระครูถูกหวย สิบแปด ล้าน วัดดัง ย้ายท้าวเวสสุวรรณ แห่ จ้องเลขธูป เลขทะเบียนรถ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกห้า ที่หน้าวัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม พระครูพนมปรีชากร หรือพระครูไก่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม ทำพิธีอัญเชิญย้ายท้าวเวสสุวรรณหนึ่งตน มาประดิษฐาน ณ สถานที่แห่งใหม่ บริเวณเกาะสถูป พระธาตุองค์เก่า ก่อนเริ่มพิธีพระครูไก่กล่าวชี้แจงว่า เหตุที่ย้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณมาประดิษฐานบริเวณดังกล่าว สืบเนื่องจากทางวัดธาตุพนม มีโครงการที่จะรับองค์ท้าวเวสสุวรรณรวมสี่ตนจากญาติโยมที่นำมาถวาย เพื่อจะให้มาอยู่ในสถานที่เดียวกัน เพื่อความสะดวกต่อญาติโยมที่เดินทางมากราบไหว้ ทางเจ้าภาพและวัดพระธาตุพนม พระครูไก่กล่าวว่า มีมติตามคำแนะนำของคณะกรรมการพิจารณาพระธาตุพนมให้เป็นมรดกโลก ควรให้นำไปอยู่รวมกันในสถานที่ดังกล่าว ซึ่งได้รับทราบว่าจะมีญาติโยมเป็นเจ้าภาพนำมาถวายอีกสองตน คาดว่าในช่วงเดือนกันยายน หกห้า มีญาติโยมนำองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานให้ครบทั้งสี่ทิศ พระครูไก่แต่งขันห้า ผ่านธูปแพร น้ำแดง น้ำเปล่า ก่อนจุดธูปเทียน ทำพิธีขอขมาต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณ เคลื่อนย้ายท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานจากหน้ากุฏิทางทิศใต้ไว้ในจุดที่จัดไว้ ส่วนท้าวเวสสุวรรณตนที่สีทองอยู่ทิศเหนือของวัดได้ทำพิธีเคลื่อนย้ายไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยใช้รถเครนยกขึ้นก่อนเคลื่อนไปยังจุดที่กำหนดไว้ ประชาชนและญาติโยมสายมูที่ทราบข่าวแห่กันมาร่วมพิธีร่วมร้อยคน งานนี้สายมูต่างเฝ้ารอพระครูไก่จุดเลขธูปมงคลที่กระถางธูปหน้ากุฏิพบเลข สี่ สาม ศูนย์ ในพานที่พระครูไก่จุดธูปขอขมาท้าวเวสสุวรรณหน้ากุฏิก่อนหน้านี้ นักเสี่ยงโชคต่างนำเลข สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม สี่ ไปเสี่ยงโชค นอกจากนี้ได้สอบถามทะเบียนรถเครนที่บรรทุกท้าวเวสสุวรรณพบว่าทะเบียนเป็นหมายเลข หกสอง ขีด หนึ่งศูนย์ ส่วนอีกสองตัวท้ายหักแหว่ง ต่างเดาว่าอาจจะเป็นเลข หก เก้า หรือ แปด ก่อนที่ผู้ร่วมพิธีและลูกศิษย์จะไปกว้านซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า นี้ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ